สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมเห็นมีคนให้ความสนใจกับเรื่องของอายาวัสกาแล้วก็สาร DMT ค่อนข้างที่จะมากเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนีวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ สำหรับอายาวัสกานั้นมันเป็นสิ่งที่สกัดมาจากรากไม้นะครับแล้วก็ใบไม้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับ แล้วมันมีที่ใช้ในแถบอเมซอนนะครับแล้วก็อเมริกาใต้ตรงบริเวณเปรูเอกวาดอร์บราซิลนะครับพวกนี้นะครับก็มีการใช้กันค่อนข้างที่จะเยอะโดยมันใช้ในพิธีการนะครับอย่างหนึ่งนะทำอายาวัสกาก็คือคนเนี่ยจะต้องมาดื่มไอ้น้ำตัวนี้เข้าไปนะครับแล้วพอหลังจากดื่มเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ทำให้เกิดการหลอนประสาทบางอย่างนะครับแล้วเวลาเราเห็นการหลอนประสาทพวกนี้เนี่ย มันจะทำให้ประสาทสัมผัสหลายๆอย่างมันไวขึ้นนะครับเราก็จะเห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับบางอย่างเนี่ยเป็นความทุกข์เป็นภาพ flashback ในอดีตที่เราไม่อยากจะเจอหรือเราซ่อนมันไว้ในส่วนลึกของจิตใจของเรานะครับอ่าพอเราเห็นพวกนี้แล้วความรู้สึกมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะตายเลยทีเดียวนะครับบางคนจะมีความรู้สึกแบบนั้นบางคนจะรู้สึกกลัวมากนะครับ แล้วพอเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถทำให้เรามองเห็นต้นตอแห่งความทุกข์แห่งปัญหาต่างๆเป็นแห่งปมต่างๆที่มันซ่อนอยู่ในจิตใจของเราแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคนที่ช่วยนำจิตวิญญาณของเราในช่วงนั้นเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะทำให้เราผ่านช่วงเวลานั้นไปได้แล้วก็รู้ด้วยว่าเราสามารถจะแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตของเราได้อย่างไรก็เป็นตัวที่ทำให้เราสามารถที่จะแก้ไขโรคต่างๆได้เช่นซึมเศร้านะครับโรควิตกกังวลหรือปมปัญหาชีวิตต่างๆนะครับหลังจากทำเสร็จเนี่ยก็จะเหมือนกับว่าเราได้เกิดใหม่เป็นคนใหม่ที่มีชีวิตและก็คุณภาพต่างๆที่ดีกว่านะครับดังนั้นจึงเป็นที่สนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับหลายๆคนที่ คุยเรื่องนี้นะครับ ทีนี้ไอ้ตัวอายาวัสกาเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีการใช้มาเนิ่นนานแล้วนะครับแต่ว่าในนั้นเนี่ยมันจะมีสารสำคัญอยู่หลักๆอยู่สองอย่างนะครับอย่างแรกก็คือสารชื่อว่า DMT นะครับหรือ Dimethyl Tryptamine นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่หลอนประสาทเป็นตัวหลักนะครับหรือที่เราเรียกว่า Psychedelic นะครับอ่า Psychedelic สารตัวนี้ Psychedelic เนี่ยบางคนอาจจะเคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันมีใน สิ่งชนิดอื่นด้วยเช่นสารไซโลไซบินในเห็ดนะครับบางคนจะใช้เห็ดบำบัดนะครับ Magic Mushroom ที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับนั่นก็เป็นสารที่เอาไว้หลอนประสาทเหมือนกันนะครับอีกอย่างหนึ่งหลายคนอาจจะเคยได้ยิน แอล เอส ดี ครับ แอล เอส ดี ตัวนี้ก็เป็นสารตัวหนึ่งที่มันเป็นสารเสพติดเหมือนกันนะครับก็มีฤทธิ์ในการหลอนประสาทเช่นกันนะฮะทีนี้นอกเหนือจากสาร DMT ที่มันมีแล้วเนี่ยมันยังมีสารอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีความจำเป็นมากในอายาวัสกานั่นก็คือการที่เราเอารากไม้หลายๆอย่างมาผสมกันแล้วก็สกัดออกมานะครับมันจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่า harmala alkaloid นะครับ harmala alkaloid เนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยสารหลายๆตัวเช่น harmine นะครับแล้วก็ ฮามาลีนแล้วก็มีตัวอื่นๆที่คล้ายๆกันนะฮะโดยตัวนี้มันจะสกัดมาจากพืชตัวหนึ่ง ชื่อ Banisteriopsis caapi นะครับตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวหลักเลยที่ให้สาร ตัว harmala alkaloid ออกมานะครับสองตัวนี้จำเป็นมากที่ต้องทำงานคู่กันเพราะว่า DMT เนี่ยถ้าเรากินเข้าไปนะครับมันจะถูกร่างกายย่อยสลายไปทันทีเลยนะครับย่อยสลายจนกระทั่งมันไม่สามารถออกฤทธิ์ได้เลยนะครับแต่การที่มันมี harmala alkaloid อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะไปยับยั้งกระบวนการย่อยสลายของ DMT นะครับดังนั้นเนี่ยทั้งสองอย่างนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันนะครับคนที่กินอายาวัสกาเข้าไปเนี่ย มันจะมีผลอย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่กินอายาวัสกาหรือดื่มอายาวัสกาเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะต้องมีเหตุผลก่อนว่าเขาจะดื่มไปทำไมนะครับอยู่ๆไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะไปดื่มก็ดื่มนะส่วนใหญ่คนที่เข้าไปเนี่ยจะต้องมีการตั้ง ตั้ง ความต้องการไว้อย่างเช่นฉันมีปมอะไรสักอย่างที่อยากจะแก้ฉันอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ไม่รู้จะแก้มันยังไงนะครับคนพวกที่มีเป้าหมายในการทำเข้าไปเนี่ยมักจะได้ผลที่ดีกว่าคนที่อยู่ๆเข้าไปทำแล้วก็ไม่มีเป้าหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หลังจากดื่มเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในช่วงเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ย ก็จะมีอาการคล้ายๆเริ่มเริ่มมีอาการหลอนประสาทแล้วนะครับแล้วที่สำคัญมันจะมีอาการคลื่นไส้ปวดท้องบางคนท้องเสียก็จะมีนะครับแต่ในพิธีกรรมเนี่ยเขาจะบอกว่านั่นคือ purging นะครับเหมือนเป็นการไล่สิ่งไม่ดีออกมานะครับบางคนก็จะบอกว่ามันเป็นการที่ทำให้ร่างกายของเราอยู่ใกล้สภาวะที่ใกล้ตายที่สุดนะครับแล้วมีความรู้สึกว่าเวลาคนเราใกล้ตายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเนี่ยมันจะแวบออกมาตรงนั้นนะครับจะเห็นทุกอย่างมันเป็นฉากฉากและสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าอ๋ออันนี้สำคัญที่สุดในชีวิตดังนั้นเนี่ย เมื่อมีผู้นำทางจิตวิญญาณหรือชามานนะครับทำพิธีร่วมไปด้วยนะครับมันก็จะทำให้เราตกอยู่ในภวังค์ของเสียงเพลงของพิธีกรรมและบวกกับสารที่หลอนประสาทเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็เลยสามารถที่จะนำให้เรามองเห็นปัญหาต่างๆให้เรากลัวในสิ่งต่างๆแล้วก็รู้ด้วยซ้ำไปว่าสิ่งไหนที่เรากำลังกลัวแล้วกลับไปแก้มันได้นะครับ นี่คือสิ่งซึ่งทำได้นะครับแล้วก็ฤทธิ์ของมันเนี่ยมันแล้วแต่ว่าส่วนผสมมีอะไรนะครับจะเยอะจะน้อยหรือถ้าเกิดคนไม่เคยทำมาก่อนหรือเคยทำมาก่อนเนี่ยครับมันก็จะมีความแตกต่างกันได้นะครับบางทีฤทธิ์ก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงหรืออาจจะนานถึงเจ็ดชั่วโมงในบางกรณีนะครับ แล้วทีนี้หลังจากทำหลายๆคนก็จะรู้สึกเหมือนว่าเออมันดีขึ้นทุกๆอย่างเรารู้สึกว่าคลี่คลายเข้าใจปมในอดีตนะครับคนไหนที่เคยมีปัญหากับครอบครัวก็รู้ว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับอ่าซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะ ทีนี้ แล้วมันมีปัญหายังไงนะครับมันมีปัญหายังไงต้องทราบก่อนว่าสาร DMT เนี่ยมันเป็นสารผิดกฎหมายนะครับถือว่าเป็นยาเสพติดและเราไม่สามารถเอามันมาใช้ได้นะครับแล้วทีนี้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าคุณทำอายาวัสกาแล้วมีคนนำมีคนดูแลทุกอย่างได้ดีนะครับอันเนี้ยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดคุณดันไปทำใน ในการที่แบบว่าเออนี่มันหลอนประสาทเอาไปใช้เอง อย่างเช่นคนที่ใช้เห็ดหลอนประสาทเอง คนที่กิน แอล เอส ดี หรือว่าคนที่ไปใช้อายาวัสกาด้วยตัวเอง โดยที่ไม่มีคนที่คอยช่วยเหลืออยู่รอบๆข้างเนี่ยบางทีเนี่ยจิตมันมีปัญหานะครับ เหมือนกับกรณีที่ผมเคยพูดเรื่องของการควบคุมฝันหรือ Vivid Dream นั่นเอง ในลึกๆของจิตใจเราเนี่ยถ้าเกิดคนไหนควบคุมความฝันได้ดีนะมันจะมีกล่องดำอยู่อันหนึ่งซึ่งเราอ่ะไม่ควรจะไปยุ่งมันก่อนที่จะถึงเวลาอันควรที่เราสามารถควบคุมตัวเองได้และถ้าเราดันไปยุ่งกับมันก็คือไปยุ่งในปมของจิตใจเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นมามากมายแล้วก็ยิ่งมันปัญหาต่อจิตนะครับแล้วคุณคิดดูถ้าเกิดคุณใช้มันมากจนเกินไปจนหลอนไปเลยเนี่ยคุณอาจจะกลัวทุกอย่างแล้วก็ทำร้ายคนรอบข้างได้นะครับเหมือนเป็นคนบ้าขึ้นมาเลยคนหนึ่งดังนั้นเนี่ยการที่เราจะใช้ของพวกนี้นะครับของพวกไซเคเดลิกเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีผู้ดูแลนะครับที่ดีแล้วก็เข้าใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆทีนี้ต่อมาเรื่องของสาร DMT มันมีที่มาที่ไปอย่างไรในวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ ก็ต้องบอกว่าสารตัวนี้เนี่ยเขาสกัดมาจากพืชได้ตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็มีคน เอามาทดลองเอาสารพวกนี้มาฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วปรากฏว่าเกิดการหลอนประสาทก็เลยทำให้เข้าใจว่าเออสารนี้มันมีฤทธิ์อย่างไรบ้างนะครับแต่นั้นคือเขาเอาสารตัวอื่น ที่มันมาจาก พืชชนิดอื่นในการฉีดนะครับแต่เขาก็เรียนรู้ว่าเออพืชมันมีสารหลอนประสาทได้อยู่นะนะ ทีนี้สาร DMT ตัวนี้เนี่ยมันเป็นที่โด่งดังขึ้นมาได้เพราะอะไรนะครับในทางวิทยาศาสตร์แต่ก่อนมันมีอายาวัสกาซึ่งไม่มีคนศึกษาว่าข้างในมันมีอะไรบ้างแล้วมันก็มี จิตแพทย์คนหนึ่งนะครับเอามาศึกษาอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็เขียนเป็นหนังสืออันหนึ่ง ชื่อว่า The Spirit Molecule DMT The Spirit Molecule อันนี้โดยคุณ Rick Strassman นะครับ Rick Strassman เนี่ยเขาเขียนในเล่มนี้ออกมานะครับแต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างเหมือนกันที่เขาเขียนแล้วอาจจะไม่ถูกต้องนะครับโดยมันมีอยู่สองอย่างที่ผมอยากจะเคลียร์ให้ทุกคนเข้าใจเลยนะครับว่า ข้อแรก มีคนบอกว่าสาร DMT เนี่ยสามารถสร้างขึ้นได้เองในมนุษย์ที่ต่อมไพเนียลนะครับอ่าต่อมไพเนียลถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยฟังที่ผมเล่าไปว่าต่อมไพเนียลคืออะไรนะครับลองย้อนไปฟังคลิปเรื่องต่อมไพเนียลที่ผมเคยเล่านะฮะต่อมไพเนียลเนี่ยเอาสั้นๆก็คือมันเป็นต่อมที่อยู่ในบริเวณกลางสมองของเรานะมีขนาดเล็กมากลักษณะเหมือนต้นสนเหมือนเหมือน pine cone นะครับเหมือนกับไอตัวโคนของตรงต้นสนที่เป็นเป็นผลไม้ของมันนะครับ มีขนาดเล็กมากเลยขนาดประมาณ ศูนย์จุดสอง กรัมซึ่งเล็กจิ๋วนะครับแล้ว เขาเชื่อว่ามันเป็นตาที่สามของมนุษย์นะครับมีความเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณเบื้องบนนะครับทั้งตัวตนของตัวเองในปัจจุบันในอดีตแล้วก็อนาคตมีการเชื่อมกันนะครับเขาเลยเชื่อว่าไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็ผลิตสาร DMT แต่เอาจริงๆนะครับคือสาร DMT เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันไม่ได้ผลิตมาจากต่อมไพเนียลอย่างเดียวครับ คือเขาไปเจอเอนไซม์ที่ใช้ในการผลิตสาร DMT เนี่ยอยู่ในต่อมไพเนียลเหมือนกัน แต่มันก็อยู่ในที่อื่นด้วย เช่น ปอด หัวใจ ต่อมน้ำเหลือง ไทรอยด์นะครับ คืออีกหลากหลายที่ในร่างกายก็สามารถสร้างมันได้ แล้วบริเวณอื่นของสมองก็สร้างมันได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ในเมื่อมันสามารถสร้างได้จากหลายๆแหล่งแล้วเนี่ย คนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วต่อมไพเนียลมันมีความสำคัญอย่างไรกับในการสร้างสารตัวนี้นะครับ ต่อมไพเนียลถ้าทุกคนพอจำได้มันจะสร้างสารเมลาโทนินออกมานะครับ ต่อมไพเนียลมันมีขนาดประมาณ ศูนย์จุดสอง กรัม หรือ สองร้อย มิลลิกรัมนะครับ ถ้ามันจะสร้างสาร DMT จนกระทั่งเกิดภาวะหลอนประสาท มันจะต้องสร้างสารตัวนี้ออกมา ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ ยี่สิบห้า มิลลิกรัมนะ คือจะต้องสร้างสร้างมาอย่างเยอะมากเลยนะครับ เยอะมากๆนะฮะ แต่ผมจะให้คุณลองคิดดูว่าต่อมไพเนียลเนี่ยปกติเวลามันสร้างเมลาโทนินมันสร้างออกมาวันละแค่ สามสิบ ไมโครกรัม ไมโครไม่ใช่มิลลินะครับ ไมโครกรัมหมายความว่ามันน้อยกว่ามิลลิเป็นระดับ หนึ่งพัน เท่านะครับ ดังนั้นมันหมายความว่าถ้าไพเนียลจะสามารถสร้างสาร DMT ขึ้นมาได้ แล้วก็สารตัวนี้จะเป็นผลต่อสภาพจิตใจของมนุษย์แล้วแล้วก็มันจะต้องสามารถสร้างได้มหาศาลนะครับเลยทีเดียวซึ่งโอกาสเป็นแบบนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้นะครับ ข้อที่สองคืออย่างที่ผมบอกคือสารตัวนี้เมื่อเราหลั่งออกมาแล้วมันจะโดนทำลายทันที ด้วยเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า เอ็ม เอ โอ ไอ Monoamine Oxidase Inhibitor นะครับเอ่อ Monoamine Oxidase ไม่ใช่ Inhibitor Inhibitor เป็นยานะครับ เอ็ม เอ โอ นะครับ Monoamine Oxidase มันจะไปย่อยสลายสาร DMT ตัวนี้ทันทีทำให้มันหมดฤทธิ์นะครับทำให้มันหมดฤทธิ์ไปเลย ดังนั้นโอกาสที่ไพเนียลต่อมไพเนียลจะสร้างสาร DMT จนกระทั่งมีผลต่อจิตประสาทเนี่ยบอกได้เลยครับว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับหรือเป็นศูนย์เลยก็ได้ ทีนี้มันก็มีคนพูดอีกเหมือนกันว่า คนเราเนี่ยจะหลั่งสาร DMT ออกมาตอนเกิด ตอนตายแล้วก็หลังจากตายไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับคนที่บอกอย่างนี้ก็คือ ด็อกเตอร์สตรอสแมนเนี่ยแหละที่เมื่อกี้เราเล่านะครับแต่เอาจริงๆในหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยไม่มีจริงนะครับว่าเป็นแบบนั้นนะฮะไม่มีการบอกว่ามันสามารถหลั่งออกมาตอนเกิดตอนตาย แล้วก็หลังจากตาย ตรงนี้ยังไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ก็คือเขียนขึ้นมาเองล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ยังเชื่อถือไม่ได้นะครับ ทีนี้สาร DMT เนี่ยก็จะมีคนคิดบอกว่าเฮ้ยมันหลั่งมาตอนเกิดตอนตายตอนตอนที่จะมีประสบการณ์เรียกว่า near death experience คือประสบการณ์เกือบตายนะครับมันถึงจะหลั่งออกมา แล้ว เขาจะถามบอกว่าเฮ้ยแล้วไอ้คนที่ประสบการณ์เฉียดตายเนี่ยมันจะมีการเห็นภาพที่มันมาเป็นฉากๆเห็นทุกอย่างเนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าสาร DMT หรอกเหรอ เปล่าครับมันมีตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าในวิทยาศาสตร์ยังถกเถียงกันอยู่ว่าสารอะไรที่ทำให้เกิดภาวะแบบ flashback เห็นทุกๆอย่างออกมาได้ในตอนก่อนตายนะครับ แต่ว่าสารที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดในปัจจุบันนี้ก็คือสารที่เรียกว่าเอนโดรฟินหรือฮอร์โมนที่เราหลั่งออกมาเป็นความสุขนั่นเอง เอนโดรฟินเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า เป็น endogenous opioid นะครับคือมันเหมือนฝิ่นนะครับฝิ่นที่ออกมาแล้วทำให้ร่างกายของเรามีความสุขนะครับเบาสบายฟินนะครับเหมือนกับว่าเราเห็นแบบแสงที่ปลายอุโมงค์มีคนมาโบกมือให้เราอะไรเงี้ยนะครับนั่นจะเป็นสารเคมีจากเอนโดรฟินเสียมากกว่าการที่เป็นฤทธิ์จาก DMT ฤทธิ์จาก DMT ถ้าเกิดว่าใครเคยทำอายาวัสกาก็คงจะรู้มันจะมีการเห็นภาพที่มันเกินจริงสีสันเกินจริงเสียงก็จะไม่ไม่ใช่เสียงปกติจะเป็นเสียงที่อยู่ๆมันมันโผล่เข้ามาในหัวเราได้เองนะครับหรือว่ามันมีกลิ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะชัดเจนกว่าปกติแล้วบางกลิ่นมันก็หลอนไปเองโดยที่มันไม่มีของแบบนั้นอยู่จริงด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากกลไกของเอนโดรฟินนะครับ แล้วก็กลไกการเห็นภาพต่างๆนะฮะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับบอกว่าสาร DMT จะหลั่งแค่สองครั้งในชีวิตก็คือตอนเกิดกับตอนตายเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือไม่น่าจะใช่นะครับแล้วก็หลักฐานที่บอกว่าเป็นเช่นนั้นมันก็มีมีเสียด้วยนะครับ สาร DMT เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับสารตัวหนึ่งที่ผมเคยเล่าไปนะครับก็คือสารชื่อว่าซีโรโทนินแล้วที่สำคัญก็คือไอสาร DMT เนี่ยมันดันไปจับกับตัวรับของซีโรโทนินตัวหนึ่งด้วย มันก็เลยออกฤทธิ์คล้ายๆซีโรโทนินนั่นเองนะครับ อ่าออกฤทธิ์คล้ายๆซีโรโทนินนะ ทีนี้ เวลาเราใช้อายาวัสกาเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า อายาวัสกาเมื่อกี้เนี่ยมันมีสารสองตัวใช่ไหมมี DMT แล้วก็มี harmala alkaloid DMT เนี่ยบอกแล้วว่ากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ผลนะครับเพราะว่ามันจะถูกร่างกายย่อยทิ้งหมดเลยมันเลยต้องมี harmala alkaloid ซึ่ง harmala alkaloid เนี่ยมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ monoamine oxidase มีฤทธิ์ยับยั้งดังนั้นมันจึงทำให้ DMT ที่เรากินเข้าไปเนี่ยสามารถเข้าสู่สมองแล้วเกิด ปรากฏการณ์ต่างๆที่ เราเมื่อกี้เล่าไปได้นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยมันมีความสำคัญแบบนี้นี่แหละนะ นั้นตอนนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจเลยว่าเออ มัน DMT มันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วไพเนียลไปเกี่ยวอะไรด้วยนะครับจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับแล้วที่สำคัญคือบางคนก็บอกว่าเออในเมื่อ DMT เนี่ยมันหลั่งออกมาตอนเกิดตอนตายแล้วมันมีคนบอกว่าถ้าเราทำสมาธิล่ะ ทำสมาธิทำโยคะทำวิธีหายใจแบบโยคะหรือว่าบางคนที่อเมริกาเนี่ยจะมีการนั่งแล้วดูคริสตัลนะครับคริสตัลลูกกลมๆอย่างเงี้ยนะครับหรือใช้คริสตัลอย่างอื่นนะฮะคริสตัลที่มันเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีการใช้แบบนั้นการใช้ supplement บางอย่างนะครับการใช้อาหารเสริมการทำ cleansing หรือเข้าพิธีต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราหลั่ง DMT ออกมาได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้ครับ ไม่ได้ และที่สำคัญก็คือมันไม่มีหลักฐานว่าทำเช่นนั้นได้ด้วยนะครับ นะมันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้นะครับดังนั้นกรณีแบบนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาให้เราเข้าใจก่อนว่า อายาวัสกาเนี่ยมันมีข้อดีนะครับแต่สิ่งซึ่งเอามาอธิบายอายาวัสกาเนี่ยมันเกินจริงซะส่วนใหญ่นะครับถามว่าอายาวัสกามีข้อดีอะไรบ้างอ่ะมันสามารถทำให้เราเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงเข้าใจเหตุแห่งทุกข์นะครับปัญหาปมต่างๆซึ่งซ่อนอยู่ในจิตใจแล้วถ้ามันมีคนมานำเราดีๆเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราแก้ไขปมต่างๆซึ่งโผล่มาในตอนนั้นได้แล้วทำให้เราเกิดเป็นคนใหม่จริงๆนะครับอันนี้ก็คือแก้ไขได้จริงๆโดยที่คนที่เข้าไปทำเนี่ยถ้ามีเป้าหมายในการทำมันจริงๆนะครับมีปัญหาอะไรสักอย่างที่ต้องการคำตอบแล้วเข้าไปทำแบบนั้นเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์นะครับ น่าจะได้ประโยชน์แต่ไอสิ่งที่จะมีโทษก็คือถ้าคุณไปทำด้วยตัวคุณเองไม่มีคนนำนะครับไม่ได้อยู่ในสถานที่ปลอดภัยเอาไปใช้ใน เหตุผลที่บอกว่าเออมันอยากจะหลอนประสาทอยากให้รู้สึกตัวเองมันไฮขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมีปัญหาแล้วก็ไม่ควรทำแล้วก็เห็นด้วยนะครับว่ามันควรจะเป็นสารเสพติดซึ่งเราไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ด้วยตัวเองถ้าคุณจะใช้คุณก็ต้องไปตามประเทศที่เขาอนุโลมให้ใช้นะครับเช่นทางเปรูเอกวาดอร์บราซิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มพวกนั้นเนี่ยเขาใช้ได้ก็คุณก็ต้องไปใช้ในประเทศของเขานะครับเอามาประเทศไทยไม่ได้นะครับมันก็จะอาจจะมีปัญหาได้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเจอกฎหมายเข้าก็จะแย่นะครับ นี่คือสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็โทษของมันนะครับบางคนใช้แล้วคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้มีนะฮะและทุกคนนะจะมีอาการแบบนี้ไม่มากก็น้อยด้วยนะฮะ ส่วนที่ไม่จริงนะครับแล้วไม่มีหลักฐานข้อแรก ไอ้ DMT ไม่ได้ถูกสร้างมาจาก pineal gland ที่เดียวครับมันถูกสร้างมาจากหลายๆที่แล้วปริมาณที่สร้างมาจาก pineal gland เนี่ยน้อยมากนะครับถ้าเราคิดจริงๆน้อยมากแล้วแถมมันถูกสลายไปทันทีอีกต่างหากมันยังไม่ทันทำหน้าที่อะไรเลยนะครับดังนั้นเรื่องของ DMT ที่ถูกสั่งสร้างออกมาจากตัว pineal gland เนี่ยอันนี้ผมคิดว่าไม่น่าจะใช่นะครับอันที่สอง การฝึกเปิดตาที่สามให้ pineal gland หลั่งออกมามากๆมันก็ทำไม่ได้เช่นกันนะครับไม่มีหลักฐานว่ามันทำแบบนั้นได้แล้วก็การที่มันหลั่งออกมามันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการเรื่องของ DMT ที่มันหลั่งออกมาจากตรงบริเวณ pineal gland เลยนะครับดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ แล้วเราไม่สามารถไปนั่งโยคะไปหายใจแบบพิเศษกินอะไรเข้าไปนะครับเพื่อที่จะให้ร่างกายมันหลั่งตรงนั้นออกมาได้นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือ มีอย่างหนึ่งนะครับบอกว่าคนที่ทำอายาวัสกาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยจะหายซึมเศร้าไปเยอะเลยทีเดียว มีอันนึงซึ่งผมกำลังสงสัยอยู่เพราะว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกันนะครับไม่ใช่เพราะว่า DMT นะครับแต่ว่ามันเพราะว่าไอตัว harmala alkaloid เพราะว่า harmala alkaloid เนี่ยมันมีฤทธิ์ นะครับยับยั้งเอนไซม์ชื่อว่า monoamine oxidase หรือ เอ็ม เอ โอ นะครับซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยเรามียาที่ไปยับยั้ง monoamine oxidase เพื่อ แก้ไขโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณกินไอ้ตัวนี้มันอาจจะได้ผลเหมือนทางการแพทย์ในการรักษาโรคซึมเศร้าก็ได้นะครับ นะฮะก็ได้นะฮะ ดังนั้นตรงนี้ก็คิดว่าชี้แจงให้หลายๆคนฟังน่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยงานวิจัยในเรื่องของไซคิเดลิกหรือสารหลอนประสาทเนี่ยเริ่มจะพอมีคนเอามาใช้แล้วก็วิจัยเรื่องวิทยาศาสตร์เยอะขึ้นนะครับเช่นไซโลไซบินนะครับแล้วก็ไอตัวอายาวัสกานี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งรวมทั้งสารหลอนประสาทอื่นๆนะครับแต่มันจะต้องใช้ภายใต้แพทย์เท่านั้นนะครับจะต้องมีคนที่เชี่ยวชาญเป็นคนกำกับดูแลไม่ใช่เอาไปใช้เองนะครับถ้าเอาไปใช้เองนั้นผิดกฎหมายแล้วก็อาจจะมีอันตรายได้นะครับเพราะว่าของที่หลอนประสาทพวกนี้ถ้าเราใช้ไม่เป็นผิดปริมาณเข้าไปแล้วล่ะก็คุณอาจจะหลอนประสาททำร้ายคนข้างเคียงแล้วก็เกิดปัญหาต่างๆทางกฎหมายตามมาได้นะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้ก็ แล้วแต่ท่านนะครับถ้าท่านจะทำ ก็ดูในที่สถานที่ที่มันสมควรจะทำแล้วกันนะครับทำที่นี้เหมาะสมนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ